สวัสดีครับ ผมสวนวุฒิภัทรครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม สวนยามค่ำคืนนะ อันนี้ ผมจะไถร่องไว้ข้างๆนะ และข้างล่างจะเป็นร่องน้ำเนาะ ใส่กลางคืนใส่ปุ๋ยคอกนะ ปุ๋ยคอกนี่ผ่านกระบวนการหมักเรียบร้อยแล้ว ปุ๋ยคอกนี้จะต้อง ผ่านกระบวนการหมัก ให้สมบูรณ์แบบ ต้อง หมักประมาณสัก สามสัปดาห์หรือสี่สัปดาห์จน ปุ๋ยคอกนั้นเย็นพอเย็นแล้ว เป็นการ บ่งบอกถึงว่าการย่อยสลาย นั้นสมบูรณ์แบบแล้ว ฉะนั้นการใส่ ปุ๋ยคอกหรือเอาปุ๋ยคอกมาใส่ที่สวนเนี่ยเราจะต้องหมัก ให้เกิดการย่อยสลายเสร็จเรียบร้อยเพราะปุ๋ยคอกที่ผมเอามาใส่นี่จะมี ส่วนผสมตั้งแต่ขี้ไก่ขี้วัวขี้นกกระทา ขี้แพะ และหมักรวมกันแล้วก็ลำละเอียด ข้าวโพดปลาป่น นะ อันนี้เรา หมัก แล้วก็จะมาใส่ตามร่องข้างๆนะข้างต้นไม้ พอเมื่อรากต้นไม้มาสัมผัส หรือได้ อาหารที่เราใส่เราไปที่ใส่ในดินเนาะ การเจริญเติบโตก็จะเร็วพืชก็จะแข็งแรง เนาะ เนี่ยต้นหงจ้วนนะ อายุประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วล่ะเพราะว่ามันปลูกไม่พร้อมกันเนาะ อันนี้ผมแซมมะละกอเข้าไปด้วย นะ เป็นพืชทางเลือกนะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาเรามีตัวเมนหลักคือ ต้นฝรั่งอยู่แล้วเนาะ มันอาจจะเกะกะหน่อยนี่ครับมะละกอ นี่ร่องที่ผมไถไว้นะ ไถไว้รอบต้นเนี่ย รัศมีห่างประมาณเมตรหนึ่งเมตรกว่าๆเนาะ แล้วก็มีร่องน้ำนะ เนี่ย พอระบบรากต้นไม้ไปถึงมันจะเจริญเติบโตได้เร็วเพราะว่า มันได้อาหารต่อเนื่องและสมบูรณ์แบบ ถ้ามันขาดตรงไหนเราก็เติมไป อาจจะปุ๋ยเคมีช่วยบ้างแต่เราใช้ไม่เยอะ มันก็จะลดต้นทุนไปแต่การลงทุนพวกปุ๋ยคอกนี่มันก็ไม่น้อยนะ ผมใช้อัตราส่วนหรือส่วนผสมเนี่ยมันเราทำเองเราเราลงทุนได้นะ เพราะผมใช้ตั้งแต่น้ำหมักปลา น้ำหมักผลไม้ผมใส่ไปในนี้เรียบร้อย ฉะนั้นธาตุอาหารมันจะมีเยอะ มันอาจจะลงทุนเยอะหน่อยและใช้เวลาหน่อย แล้วก็เหนื่อยด้วย แต่ว่าความเหนื่อยที่สบายใจและต้นไม้เจริญเติบโตดีเราก็ควรทำนะนี่ครับ อันนี้ผมโรยปุ๋ยคอกไปแล้วนะ เนี่ยโรยเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมมาฟางคลุม ฟางคลุมแล้วก็วางระบบน้ำ ทำระบบน้ำให้ ดีๆกับคราวนี้จะสมบูรณ์แบบละ นี่ครับ เห็นไหม เนี่ยดอกก็ออกตลอดเลยหงจ้วนซือ ผมถึงบอกว่าใครปลูกหงจ้วนซือถ้าพันธุ์แท้นะไม่มีคำว่าพลาดนะ เนี่ยเด็ดลูกทิ้งเก็บลูกไปแล้วก็เริ่มออกใหม่แล้ว ผมพยายามเลี้ยงเอาต้นแล้วชุดนี้ พยายามเด็ดทิ้งให้หมด ดอกออกมา เริ่มเร่งต้นละ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ผมจะ ใส่รอบๆนะรอบ รอบต้นอะเป็นร่อง เดี๋ยวพอ เจริญเติบโตรากมาถึงปุ๊บคราวนี้มันจะเร็วมากนี่ครับเห็นไหม ดอกออกตลอดครับ ยังมีหลายรุ่น เนี่ย การทำเกษตรมันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะยุคนี้มันเป็นเริ่มลำบากแล้ว ทั้งสภาวะอากาศ ทั้งเรื่องสภาพดิน เราต้องเริ่มต้นแทบจะเริ่มต้นใหม่ในการปรับปรุงใหม่เนาะ ถ้าเราไม่ดูแลเขามันจะให้ต้นไม้เจริญเติบโตดีมันก็ยากนะ เราคิดจะจิ้มจิ้มปลูกปลูกทิ้งทิ้งขว้างๆแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วก็ไป อย่างนั้นมันเริ่มลำบากแล้ว เนี่ยมันออกตลอดนะหงจ้วนเนี่ย ผมตัดไปก็เยอะนะลูกตัดลูกไปขายแล้ว เนาะเนี่ย มันอาจจะไม่ชัดบ้างนะผมทำงานกลางคืนนะ อากาศมันเย็นสบายดีกลางคืนเนาะ นี่ครับ ฉะนั้นการปลูกต้นไม้เนี่ยเราผมอยากให้หลายๆคนเมื่อตั้งใจปลูกแล้ว อาจจะ ช้าหน่อยแต่ขอให้ดูแลเขา เยอะๆหน่อย เราจะเอาให้ได้อย่างที่เราคิดเลยมันไม่ได้อะเดี๋ยวนี้มันต้องลงทุน ของฟรีไม่เคยมีในโลกนะ เราต้องเอาใจใส่เขาก่อนแล้วเดี๋ยวดีๆมันจะตามมา เนี่ย เริ่มโตแล้ว อีกสัก สามสี่ เดือนก็ต้นน่าจะใหญ่แล้วพอมัน ระบบรากมันถึงอาหารแล้วก็เราก็เติมตัวอื่นไปถ้ามันขาดนะ นี่ออกหลายรุ่นเลยทุกรุ่นเลยเนี่ยตัดแล้วตัดอีกตัดจน ปวดหัวแล้วเนี่ยไม่เคยทันละ เนี่ยอันนี้สิบไร่พื้นที่ปทุมธานีเนี่ย อันนี้ผมทำคนเดียวนะ ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนี่ผมคุมฟางแล้วเห็นไหม คุมฟาง รอบๆแล้วให้เดี๋ยวเราจะให้น้ำระบบน้ำผมวางยังไม่ได้วางนะ อาศัยรดน้ำไปเรื่อยๆก่อน มันก็เยอะนะแต่ก็ต้องทำ มันยังไม่สมบูรณ์แบบ นี่ครับอันนี้ผมคุมฟางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะให้อาหารปุ๋ยคอกปลูพรมอีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะ เอาฟางคลุมพื้นที่ทั้งหมด คราวนี้มันก็จะอุดมไปด้วยธาตุอาหารแล้วก็จุลินทรีย์ที่อยู่ที่นี้ นะ ฝรั่งก็เกะกะยังไม่พอนะ ยังมีมะละกอเสริมมาอีก <laughs> มะละกอนี่มันเป็นพืชทางเลือกนะ เพราะมันเดี๋ยวนี้การทำมะละกอมันไม่หมูหวานเนี่ยเมื่อก่อนนั้นยากยากมาก พร้อมจนแล้วก็พร้อมรวย เพราะว่ามันสารพัดโรคทั้งไวรัสลิงสปอต ทั้ง รากเน่าโคนเน่า ไหนจะลมอีก ผมก็พลาดมาหลายรอบนะ เวลาได้ก็ได้เวลา หมดตัวนี่ก็หมดตัวหน้ามือเป็นหลังมือเลย ฉะนั้น เปอร์เซ็นต์เสี่ยงมันสูงมะละกอเราก็เลยเสริมเข้าไป ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอา ค่อยๆทำไปเนาะ มีกล้วยหอมด้วย แม่แขนอ่อน กล้วยหอมกล้วยหอม โอเค ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ หลับฝันดีครับ จากสวนวุฒิภัทร